สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับเจ๊กุ้งอีกแล้วนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งได้มะม่วงสวยๆมาเยอะเลยค่ะ มะม่วงสวยๆนะคะ ได้มาเยอะเลยเพื่อนๆจ๋า สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ มะม่วงนะคะ สวยๆจริงๆเลยค่ะ นี่นะคะ สวยๆเลยค่ะ ได้มานะคะ มะม่วงสุกนะคะ สวยๆเลย วันนี้เจ๊กุ้งก็เลยคิดว่าเราจะมาถนอมอาหารกันนะคะ โดยการทำแยมนะคะ แยมมะม่วงนะคะ แล้วจะบอกเลยนะคะ ในแยมมะม่วงนี้นะคะ ได้ประโยชน์อะไรด้วยนะ ที่สำคัญที่สำคัญที่สุดเป็นแบบรักสุขภาพเลยนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เป็นมะม่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ทานได้นะคะ เดี๋ยวไปชมนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ก่อนไปชมนะคะ ฝากด้วยฝากด้วยค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ วิธีการทำแยมมะม่วงแบบไม่ใส่น้ำตาลทรายนะคะ เป็นแบบสุขภาพล้วนๆเลยค่ะ ตามไปชมกันเลยค่ะแยมมะม่วงค่ะ วันนี้มาทำแยมมะม่วงนะคะ เดี๋ยวตามไปชมขั้นตอนเลยค่ะ มีอินทผลัมด้วยนะคะ ประโยชน์นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ป้องกันอัลไซเมอร์ด้วยนะ บำรุงสายตาค่ะ มะม่วงสุกยังบำรุงสายตาด้วยนะคะ ลดน้ำหนักด้วยค่ะ เพิ่มภูมิต้านทานโรคนะ วันนี้ใช้มะม่วงสุกหนึ่งลูกค่ะ เราเอาแต่เนื้อมะม่วงนะคะ ตักมาตามนี้เลยค่ะ เนื้อมะม่วงล้วนๆนะคะ หนึ่งลูกค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้เป็นน้ำดอกไม้นะคะ มะม่วงหนึ่งลูกค่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ อินทผลัมสองลูกค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ เอาแต่เนื้อเขานะคะ มะม่วงสวยๆหนึ่งลูกใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ น้ำแก้วเล็กหนึ่งแก้วค่ะ จากนั้นนะคะทำการต้มเลยค่ะ ต้มนะคะ ต้มให้สุกเลยค่ะ ต้มเลยนะคะ ให้เนื้อสุกให้น้ำแห้งเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้สุกให้น้ำแห้งเลยค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ให้สุกให้น้ำแห้งเลยค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ คนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ สีจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราใส่อินทผลัมลงไปเลยค่ะ ใช้อินทผลัมแทนน้ำตาลทรายนะ ประโยชน์มากมายค่ะ ใส่ลงไปใส่ลงไปเลยค่ะ คนเลยนะคะ เริ่มแห้งแล้วค่ะ เริ่มแห้ง เริ่มแห้งแล้วนะ สีสวยเลยค่ะ จากนั้นเราใส่เกลือนะคะ ไปปลายช้อนนิดนึงนะคะ ใส่เกลือลงไปปลายช้อนนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ คนต่อคนต่อแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เราจะได้สุดยอดแยมเพื่อสุขภาพเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันนะคะ เจ๊กุ้งนำมะม่วงสุกไว้ด้านบนอีกทีหนึ่งนะคะ เพิ่มรสชาติความหอมความอร่อยนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ เก็บไว้ได้นานเลยค่ะ เข้าตู้เย็นเก็บไว้ได้นานเลยนะคะ แยมมะม่วงเพื่อสุขภาพค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ ต้องไปก่อนนะคะฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปได้นะคะคลิปนี้ต้องขอตัวแล้วล่ะค่ะ ต้องขอตัวนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ